ความผิดปกติบน ดี เอ็น เอ นั้นมีอยู่ สาม ระดับ ซึ่งทุกระดับจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการแปลรหัส ได้เป็นโปรตีนที่ไม่สมบูรณ์ ไม่ถูกต้อง ทำงานตามปกติไม่ได้ โปรตีนขาดหาย หรือโปรตีนที่มากไป ซึ่งไม่ว่าจะเป็นในกรณีใดก็สามารถก่อให้เกิดโรคได้ทั้งสิ้น
การกลายพันธุ์ในระดับ ดี เอ็น เอ หรือที่เรียกว่า Gene Sequence Mutation ซึ่งก็คือความยาวของ ดี เอ็น เอ นั้นไม่เปลี่ยนแปลง แต่ลำดับนิวคลีโอไทด์บน ดี เอ็น เอ ไม่ปกติเปลี่ยนไปจากเดิม ซึ่งการเปลี่ยนเบสที่เกิดขึ้นเกิดจากการที่ ดี เอ็น เอ ถูกสารเคมีจนเกิดปฏิกิริยา Amination หรือ Deamination บนเบส จึงมีการอ่านลำดับที่ผิดพลาดระหว่าง ดี เอ็น เอ replication ได้ หรือแม้แต่การโดนรังสีก็ทำให้ ดี เอ็น เอ ฉีกขาด ดังนั้นจึงซ่อมแซมโดยการต่อ ดี เอ็น เอ เข้ากันใหม่ ซึ่งขณะเชื่อมต่ออาจมีความผิดพลาดที่ทำให้ลำดับเบสเปลี่ยนไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าการเปลี่ยนเบสยังแปลรหัสได้เป็นอะมิโนแอซิดตัวเดิม โปรตีนที่เป็นผลผลิตไม่เปลี่ยน เรียกว่า silent mutation ถ้าการเปลี่ยนเบสเป็น stop codon ที่อ่านรหัสออกเป็นโปรตีนไม่ได้ ทำให้โปรตีนที่เป็นผลผลิตจากการอ่านไม่สมบูรณ์ สั้นลง ขาดแหว่ง ทำงานไม่ได้ตามปกติ จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคสูงมาก การกลายพันธุ์นี้เราเรียกว่า nonsense mutation การเปลี่ยนเบสทำให้การอ่านอะมิโนแอซิดเปลี่ยนไป แต่ไม่ได้ขาดหาย และยังคงเป็นกลุ่มเดียวกับกลุ่มเดิมของโปรตีน เรียกว่า conservative missense mutation ซึ่งมีโอกาสที่โปรตีนยังทำงานได้เหมือนเดิม และไม่ทำให้เกิดความผิดปกติของเซลล์ แต่ถ้าอะมิโนแอซิดเปลี่ยนเป็นคนละกลุ่ม จะทำให้โปรตีนที่ได้จากการอ่าน ดี เอ็น เอ ไม่ได้ตามปกติ และเซลล์อาจเกิดความผิดปกติได้
การกลายพันธุ์ในระดับช่วง ดี เอ็น เอ เมื่อ ดี เอ็น เอ ฉีกขาดจากการเกิดปฏิกิริยากับสารเคมีจำพวกฟรีแรดิคัลหรือการแตกตัวของรังสีเซลล์ จะมีกลไกในการซ่อมแซมและเชื่อมต่อ ดี เอ็น เอ กลับเป็นเส้นเหมือนเดิม อย่างไรก็ตามในการเชื่อมต่อ ดี เอ็น เอ นั้น อาจจะมีการต่อที่ผิดพลาด ซึ่งเป็นความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นได้ ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเพียงเล็กน้อยตามธรรมชาติก็ตาม ผลที่ได้จะทำให้ ดี เอ็น เอ สูญหายและมีความยาวที่สั้นลงไปบางส่วน ดี เอ็น เอ อาจจะเพิ่มความยาวขึ้น เพราะมีการแทรกตัวของ ดี เอ็น เอ ชิ้นเล็กๆในระหว่างเชื่อมต่อ ดี เอ็น เอ ที่ขาดแล้วเชื่อมต่อกลับไปอาจจะมีการกลับทิศทาง หรือแม้กระทั่งย้ายที่จากโครโมโซมหนึ่งไปแทรกตัวอีกโครโมโซมหนึ่ง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตาม จะทำให้เกิดการอ่านลำดับเบสบนยีนนั้นเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบ Frame Shift Reading ได้เป็นลำดับอะมิโนแอซิดที่ไม่เหมือนเดิม จนเกิดเป็นโปรตีนชนิดใหม่ หรือไม่สามารถอ่านลำดับได้เลยจนขาดโปรตีน แม้กระทั่งมีโปรตีนบางชนิดมากเกินไปจนก่อให้เกิดความผิดปกติได้เช่นเดียวกัน
การกลายพันธุ์ในระดับจีโนม จีโนม มีความหมายว่า ดี เอ็น เอ ทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตใดๆที่พิจารณาอยู่หนึ่งชุด ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นๆ อยู่ในสภาวะปกติ และดำรงชีวิตได้ อาทิเช่น จีโนมของมนุษย์ก็คือโครโมโซมทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่ สี่สิบหก แท่งในนิวเคลียส และไมโทคอนเดรีย ดี เอ็น เอ หนึ่งวง ซึ่งถ้ามีปัจจัยใดๆก็ตาม ที่ทำให้จำนวนโครโมโซมที่กล่าวถึงข้างต้นลดลงหรือเพิ่มขึ้น จะทำให้เกิดโรคได้ อาทิเช่น ดาวน์ซินโดรม ซึ่งมีสาเหตุมาจากที่โครโมโซมที่ ยี่สิบเอ็ด เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแท่ง จนกลายเป็นสามแท่ง หรือเทอร์เนอร์ซินโดรม ที่มีการหายไปของโครโมโซม X หนึ่งแท่ง จนเหลือเพียงแท่งเดียว ทำให้เกิดเป็นโรคผิดปกติต่างๆที่ทราบกันดี ทั้งนี้ การมีโครโมโซมที่ผิดปกตินี้ มักจะเกิดระหว่างการแบ่งตัวของเซลล์ ที่โครโมโซมจะต้องแบ่งไปสองฝั่งของเซลล์ ด้วยกลไกการทำงานของไคเนโตโครมโปรตีน ร่วมกับร่างแหสปินเดิลไฟเบอร์ หากมีการกลายพันธุ์บนลำดับ ดี เอ็น เอ ที่จะต้องจับกับโปรตีนเหล่านี้ จะทำให้เกิดการแบ่งฝั่ง ดี เอ็น เอ ที่ผิดปกติ ที่เราเรียกว่า Non-disjunction Division และก่อให้เกิดจำนวนโครโมโซมที่ผิดปกติ
โรคที่เกิดจากกลไกทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนั้น จะสามารถถ่ายทอดให้กับลูกหลานรุ่นถัดไปได้ ทั้งนี้เป็นเพราะ ดี เอ็น เอ นั้นเป็นโมเลกุลแห่งการถ่ายทอดทางพันธุกรรม เมื่อมีความผิดปกติเกิดขึ้นในระดับ ดี เอ็น เอ ของเรา อาจจะส่งผลลัพธ์ให้กับลูกหลานของเราต่อไปได้ เนื่องจากโรคที่เกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมบางโรคไม่ได้เป็นที่น่ารังเกียจ เพราะไม่ได้เป็นโรคติดต่อ และไม่ได้ใช้เป็นปัจจัยในการเลือกคู่ครอง จึงทำให้โรคเหล่านี้ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น และพบได้ในประชากรส่วนมาก โรคสำคัญสำคัญที่พบได้มาก ได้แก่ Cancer Obesity Alzheimer Asthma Diabetes Type two และ Cardiovascular Disease ต่างๆ อาทิเช่น ความดันโลหิตสูง และไขมันในโลหิตสูง